สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นเช่นเคยนะครับ อยู่กับทีมงานรถดำรถไมคโครรถจกนะฮะ ทีมงานทนหนึ่งครับผม เดินทางมาถึง บ่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ เดินมาถึง เดินทางมาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ ยังไม่ถึงบ่อด้วยครับ กำลังเคลียร์ลิงครับ เคลียร์ลิงจะเอาของลงครับ รู้สึกว่าจะมุดป่าฝ่าดงอีกแล้วนะ งานนี้ ขับตามตูดจันชูครับ มุดป่าครับมุดป่า จะแคบไปไหน ล้มต้นยางไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนะ เข้าไม่ได้ครับ จัดการถอนรากถอนโคนครับ อุ้ยกระดก ตกใจหมดเลย มาถึง หน้างานใหม่นี่ก็ ลำบากเอาเรื่องนะครับต้องเคลียร์ลิงทางเข้าก่อน <laughs> ไม่มีทางเข้าครับทางเข้ามัน แคบครับ มีแต่ต้นยางโอ้ย ต้นยางพารานะ เขาปลูกแบบชิดกันมากเลยอะดูสิ เขาปลูกมันแบบไม่ได้ปลูกกี่อะเหมือนปลูก ตัดเอาติดตาครับ จะเอาตาไปไว้ ติดตากิ่งช้ำครับ โอ้ยคือมุดไปไกลแต่ลูกพี่ ตกหลุมอ้อยตกหลุมยางโอ้แคบจริงๆ มุดป่าครับมุดป่า นี่แหละครับไม่ต้องบ่นครับไม่มีร่ม เนี่ยร่มล้วนๆแต่ยุงน่าจะเยอะครับ ในป่ายางเนี่ยยุงเยอะชัวร์ๆโอ้โห สามแยกเลี้ยวซ้าย โอ้ย อุ้ย ไปได้เปล่าเอาอ่ะ หืม ลองฝุ่นเบียดต้นยางเลย ทำทางครับ ร่องมันครับ คุยร่องมันออกก่อน ยังทำทางไม่เสร็จครับ <coughs> น่าจะขุดบ่อนะ น่าจะขุดบ่อนะ ดูคร่าวๆไปแล้ว ดินแข็งโป๊กครับแถวนี้ แต่ข้างล่างน่าจะน้ำแตก
ตัวนนโจลบาร์เลย
ฮะ
ตัวนนโจลบาร์เลย
เดี๋ยวจะเข้มเต็ง
ฮะ
ต้องตีวงต้องตีมาถ้า
ตีขวา
อ่าต้องตีขวาแล้วค่อยตีซ้าย ถ้าคนเข้าไม่เป็นก็เบียดต้นยางอ่ะ แต่กระจกมันน่ะมันจะพ้นกระจกไหมเพราะว่าของผมยังชิดเลยอ่ะ
ห่วย จงมันยื่นเนี่ยเนาะ
อืมกระจกมันยื่น เดี๋ยวลองเข้าดู
เดินหน้าไปเดี๋ยวให้เรามาปาดตรงนี้เหรอ
เอาทางลงไปไหน ไปตรงนี้ก็ได้มั้ง ดินแข็งขนาดนี้ รถไถทำไงจะปาดเข้าถ้าไม่ไถไถเอาเลยให้รถมัน ถอยตรงนี้ให้รถมันถอยไปได้เนี่ยเจ้าถังลมไปไว้ตรงนู้นครับในป่ายางตรงนู้นเนาะ เอาผ่านหน้าปาดไม่เข้าแล้วครับดินแข็งมาก ไถมันเป็นร่องมันนะมันถอยไปไม่ได้นะครับ ดูขนาดแมคโครขูดยังแบบโอ้โห ร้องเลยอะ ยังจะมาหยอกอีก โอ้โหฝุ่น เก็บมันให้จันชูกิน <laughs> น้องอะน้อง เส้นเจ้าที่เจ้าทางครับ บอกเจ้าที่เจ้าทาง จะทำการขุดดินนะฮะ โอ้โหรู้สึก เหมือนจะฝุ่นไงกุ้ง ไม่อยากลงจากรถเลยอะร้อนมากอะ ดูเราน้อยทำทางทำ ทางจะเอาทางลมไปลงครับ มันไม่รู้จักร้อนบ่นิ่งหน่อง เออไปยืนตากแดด อ่ะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถถอยรถไป เอาถังลมลงก่อนครับ พอดีทางมันขี้เหร่เนาะมันต้องใช้สมาธินิดหน่อย ก็อย่าลืมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่จะได้ แจ้งเตือนทาง YouTube จะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ดูคลิปใหม่นะครับอัปเดต ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม